ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ฮู้ฮ่าฮู้ <laughs> ข้า วูฉางอัน ไม่ใช่สิ ตอนนี้ข้าเป็นวูเต๋าแล้ว เพื่อป้องกันการถูกตามไล่ล่า ในสำนักเล็กๆ ที่อยู่แถบชนบทแบบนี้ และห่างจากสถานที่นั้นมาเป็นพันๆไมล์ ข้าได้เปลี่ยนหน้าตาและก็รูปลักษณ์ของข้าเพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริง แล้วก็กลายเป็นลูกศิษย์หน้าใหม่ ถึงแม้ว่าพระราชวังใต้ดินนั้น รวมถึงบาเรียจะถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้ว แต่อย่างน้อยข้าก็ไม่ต้องตายด้วยฉี่นั่น โชคยังดีที่ตอนนั้นข้าได้เจอกับชายชราสองคนที่ช่วยทำให้ข้ากลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าตอนนี้ข้าจะสูญเสียวรยุทธ์ไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตราบใดที่ข้าไม่เจอคนคนนั้นอีกแล้วก็ การแอบฝึกฝนวิชาอย่างลับๆเนี่ย จะต้องฟื้นฟูระดับวรยุทธ์ของข้าได้แน่ๆ <laughs> เจ้าอะไม่มีทางหาข้าเจอได้อีกหรอก ที่นี่แหละ ศิษย์น้องหวูเนี่ยเป็นคนดีนะ แต่ว่าเจ้าอะต้องเรียกเขาว่าศิษย์พี่ อ่าได้ได้ ฮะ ศิษย์น้องคนใหม่อย่างนั้นเหรอ งั้นสงสัยว่าข้าจะต้องตืบเขาซะหน่อยแล้วเพื่อที่เขาจะได้เชื่อฟังข้าต่อไปในอนาคต ศิษย์น้องวู มีลูกศิษย์คนใหม่ที่เพิ่งมาถึงวันนี้เนี่ย เขาจะมาอาศัยอยู่ร่วมกับเจ้านะ ได้เลยไม่มีปัญหา ไม่ต้องห่วงศิษย์พี่ ข้าจะดูแลศิษย์น้องของเราให้เป็นอย่างดี คารวะศิษย์พี่ อาจารย์ เฮ้ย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  หืมมีอะไรงั้นเหรอ เฮ้อคนคนนี้ คนคนนี้ เขาหาข้าเจอได้ยังไงกัน ความคิดในจินตนาการของวูเต๋า <laughs> เจ้าคิดว่าเจ้าอ่ะจะหนีจากเงื้อมือของข้าไปได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอหืม ทำไมท่านถึงล้มลงไปอย่างนั้นล่ะ ข้าอุตส่าห์เปลี่ยนทั้งหน้าตาและรูปลักษณ์ของข้าต้องหลายรอบ แต่ว่าเขายังมองเห็นข้าได้ทะลุปุโปงเลย ข้าจะทำยังไงดี ข้าจะต้องทำยังไงดี โอ้ใช่แล้ว ข้ายังมีค่ายกลนั่นอยู่นี่นะ ข้าได้วางแผนไว้อย่างรอบคอบ แล้วข้าได้วางค่ายกลวาร์ปไว้ที่นี่ตั้งนานแล้ว และมันเป็นค่ายกลวาร์ปที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียว หลังจากมีคนวาร์ปไปแล้ว มันก็จะทำลายตัวเอง ทำให้เขาอ่ะไม่สามารถตามข้ามาได้ อะเอ๊ะ ข้า ฮะ ทำไมถึงมีกระถางดอกไม้อยู่ตรงประตูทางเข้ากันล่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ศิษย์น้องวัวไม่ว่าอะไรเจ้าหรอก เออเออข้าขอโทษนะ ข้าไม่ทันระวังน่ะ <laughs> เฮ้ย เจ้าอสูรปีศาจแห่งบรรพกาล ทำไมเจ้าถึงตามไล่ล่าข้าล่ะ จะมาที่นี่เพื่อสังหารข้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ย เออ ข้ายังมีเรื่องที่ต้องไปทำอีก พวกเจ้าสองคนน่ะ คุยทำความรู้จักกันไปก่อนนะ ได้เลยครับศิษย์พี่ ท่านน่ะ กลับไปทำงานของท่านเถอะ ข้าจะต้องสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างข้ากับเขา มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่ข้าจะหนีจากการตามล่าของเขาได้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งหมื่นปีข้าก็จะสามารถกลับไปยังดินแดนอมตะได้ ข้าจะยอมแพ้ไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้สังหารข้าทันทีแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสของข้าแล้ว ในสวนหย่อมเล็กๆแห่งนี้ เกมตารางหมากล้อมเนี่ย เป็นสิ่งที่ช่วยคุ้มครองชีวิตของข้าไว้ มันมีค่ายกลที่ถูกติดตั้งไว้ตั้งมากมาย และมันสามารถทำงานขึ้นได้ด้วยการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกันเพื่อปกป้องชีวิตของข้า แต่ว่าทุกๆอย่างน่ะย่อมมีจุดอ่อนเสมอ และนั่น มันก็คือตัวหมากหนึ่งตัวภายในเกมกระดานอันนี้ ถ้ามันถูกเคลื่อนเปลี่ยนที่แล้วก็ตารางหมากล้อมเนี่ยจะถูกทำลาย และถ้าคนคนนั้นไม่ใช่เซียนทางด้านหมากล้อมแล้วก็นะ ก็ไม่มีใครสามารถดูออกได้หรอก ข้าเกรงว่าทั่วทั้งแคว้นเซียนเจียงเนี่ยจะไม่มีคนแบบนั้นอยู่หรอก ฮะ นี่มันยังไม่จบเกมนี่นา อะฮะเฮ้ย ดูสิ อะฮะ เห็นไหม รูปแบบแผนของหมากล้อมเนี่ยถูกทำลายลงแล้ว ฮะ เขาทำเหมือนกับว่าเกมตารางหมากล้อมของข้าเป็นของกระจอกเลย และเขาก็ทำลายมันได้อย่างง่ายดาย พอแล้วไม่เอาอีกแล้ว คนคนนี้กำลังแย่งชิงทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไปจากข้าอีกแล้ว ค่ายกลทั้งหมดที่ข้าวางไว้ก็ถูกเขามองออกภายในชั่วพริบตา ในที่สุดข้าก็เข้าใจแล้ว เหตุผลที่เขาไม่สังหารข้าในทันที เพราะเขาต้องการเก็บข้าไว้เป็นของเล่น ความหวาดกลัว ความรู้สึกสิ้นหวัง เขากำลังทรมานข้าอีกครั้งหนึ่งด้วยการที่เขาทำลายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ข้าได้สร้างขึ้นมา ทั้งหมดนี่มัน มันเป็นเพราะว่าข้าพยายามที่จะแย่งชิงร่างของเขามา แล้วข้าได้ล่วงเกินเขาก่อนหน้านี้ นี่เจ้า กลัวข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าได้ล่วงเกินตัวตนที่น่าเกรงขามเข้าให้แล้ว ข้าได้ใช้ระบบในการตรวจสอบระดับวิทยายุทธของเขา แต่ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นสามัญชนคนธรรมดาเหมือนกับข้า หรือว่าเขาจะคิดว่าข้าเป็นพวกจอมยุทธ แล้วก็กลัวว่าข้าจะรังแกเขาอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่วูเต๋า ท่านน่ะไม่จำเป็นต้องกลัวข้าไปหรอก จริงๆแล้วพวกเราอ่ะก็เป็นคนประเภทเดียวกัน <laughs> อ่าฮะ คนประเภทเดียวกันอย่างนั้นเหรอ นี่เขาหมายความว่ายังไงกัน อ่ะ นี่ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากการพบกันครั้งแรกของเรา ฮะฮะ ออร่าอมตะที่เข้มข้นแบบนี้นี่มัน พวกเราเป็นคนแบบเดียวกันอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเขาเองก็เป็นคนที่มาจากโลกเบื้องบนอย่างนั้นเหรอ ช่างเป็นคนที่ดูน่าเกรงขามและทำให้ข้ารู้สึกจนมุมจะไม่สามารถหนีไปไหนได้ ความหวังของข้าทุกอย่างอะถูกทำให้กลายเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นเอง ทำไมคนใหญ่คนโตในโลกเบื้องบนเนี่ยช่างเป็นคนโรคจิตแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ข้าจะรอดแล้วนะ งั้นข้าค่อยๆใช้เวลาดูไปทีละนิดทีละนิดแล้วกัน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอีก <sighs> ฮ่า ถึงแม้ว่าข้าไม่คิดว่าข้าจะต้องอยู่โดดเดี่ยวที่นี่ แต่ว่าพวกเราอ่ะต่างก็เป็นพวกคนที่น่าสงสารเหมือนกัน พวกเราควรสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และทำให้บรรยากาศที่นี่มันเต็มไปด้วยความอบอุ่น ณสำนักกลับบ้านไปซะ ชื่อสำนักบ้าบออะไรวะเนี่ย พ่อลูกตระกูลเย่เนี่ยช่วยทำลายองค์กรปริศนานั่น เย่เหน่งอ่ะสามารถสังหารจอมยุทธระดับสูงสุดสิบชะตาทั้งสามคนได้ด้วยตัวคนเดียว ส่วนเย่อี้อ่ะได้รับสืบทอดมรดกจากครั้งบรรพกาลที่อยู่ในทะเลเหนือแห่งนี้ทำให้ระดับวิทยายุทธของนางเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พ่อลูกตระกูลเย่เนี่ยได้บรรลุระดับพลังขั้นอมตะ และตอนนี้ก็ได้ไปถึงระดับอมตะแห่งพื้นปฐพีแล้ว และต่อไปเขาจะได้เป็นเสาหลักคนแรกของทะเลเหนือแห่งนี้ ไอ้เจ้าเย่เหน่งเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีระดับพลังต่ำกว่าพวกเราอีกนะ แต่ว่าทำไมตอนนี้มันแข็งแกร่งขนาดนี้กันล่ะ ไม่ต้องสงสัยเลย เขาอ่ะน่าจะได้รับการชี้แนะจากรุ่นพี่ที่อยู่ในเมืองกวนเติง ไอ้เจ้าบ้านี่แอบซุ่มเก็บผลประโยชน์ไว้คนเดียวเลย ถ้าข้าเจอเขาแล้วก็ข้าจะไม่ปล่อยเขาไปแน่ ด้วยระดับวรยุทธ์ของเจ้า ตอนนี้เจ้าว่าเจ้าสามารถแตะต้องตัวเขาได้อย่างนั้นเหรอ เออ ข้ายอมให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พวกเราอ่ะต้องหารุ่นพี่คนนั้นให้เจอ ใช่แล้ว ข้าเห็นด้วย ถ้าพวกเราอ่ะร่วมมือกันแล้วก็ พวกเราต้องหารุ่นพี่คนนั้นเจอแน่ๆ ณ สำนักชิงนิว <laughs> ตอนนี้ถ้ารวมสามัญชนสองคนนั้นเข้าไปแล้ว เราก็จะมีคนถึงหนึ่งร้อยคนพอดี และการประเมินสำนักในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า พวกเราน่าจะผ่านไปได้สวย ความพยายามของข้ามันก็ไม่สูญเปล่า ในการที่ข้าซึ่งเป็นถึงเจ้าสำนัก ลงจากภูเขานี้ไปด้วยตัวเอง เพื่อไปหลอกเจ้าโง่สองคนนั่นให้มาอยู่ที่นี่ แต่ว่าก่อนที่การประเมินจะเริ่มขึ้น ข้าจำเป็นต้องทำให้พวกเขารู้สึกพึงพอใจ เพื่อที่พวกเขาจะไม่หนีไปจากที่นี่
ท่านอาจารย์คะ
อ่ะฮะ เจ้าหูน้อยอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ศิษย์น้องอี้อ่ะเล่นหมากล้อมเก่งมากๆเลย ตอนนี้ข้าก็เรียนรู้วิธีเล่นหมากล้อมมาจากเขา
อืม ไม่เลวไม่เลว พาอาจารย์ไปดูหน่อยสิ
คารวะท่านเจ้าสำนัก
พวกเจ้าสองคนเป็นยังไงกันบ้างล่ะ
โอ้ ดีมากเลยแหละ ใช่ไหมล่ะ ศิษย์พี่วู
อ๋อใช่ใช่ใช่พวกเราอ่ะดีมากๆเลยเออเอออ๋อ นี่มัน ถ้าเจ้าบอกว่าดี งั้นก็ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะเป็นลูกศิษย์หน้าใหม่ แต่พวกเจ้าอ่ะไม่ต้องกังวลไปหรอก ตอนนี้ข้าก็อยู่ที่นี่แล้ว ข้าจะสอนให้พวกเจ้าเรียนรู้วิทยายุทธเอง จงมีจิตใจที่แน่วแน่ แล้วค่อยๆฝึกวิชาไปทีละขั้นทีละขั้น ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง โดยเฉพาะเจ้า เจ้าลูกศิษย์หน้าใหม่ เจ้าเข้าใจไหม อืออือถึงแม้ว่าพรสวรรค์ของเจ้าจะไม่ค่อยดี แต่ว่าสำนักชิงหนุ่ยของเราเนี่ย ก็สามารถพาเจ้าก้าวข้ามความลำบากบนโลกนี้ไปได้ เพราะยังไงแล้ว สำนักชิงหนุ่ยของเรา มีประวัติที่ค่อนข้างยาวนาน ในครั้งอดีตกาล แม้แต่บรรพบุรุษของสำนักชิงหนุ่ยของเรา ได้กลายเป็นจอมยุทธราชันแล้ว ไม่มีใครในรัศมีหนึ่งร้อยไมล์รู้เกี่ยวกับตัวเขาเลย ถึงแม้ว่าผู้อาวุโสคนนั้นจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าเขาได้หลงเหลือทรัพยากรไว้มากมาย แล้วก็ส่งต่อตำนานของสำนักชิงหนุย ตราบใดที่เจ้าตั้งใจในการฝึกวิชาแบบจริงๆจังๆแล้วก็ พลังที่ยิ่งใหญ่อาจจะมาอยู่ในมือเจ้าในอนาคตก็ได้ พวกเจ้าจะต้องบรรลุความสำเร็จเป็นแน่ หลังจากที่เจ้า ฟังเรื่องที่กระตุ้นแรงจูงใจของพวกเจ้าได้อย่างดีแล้ว พวกเจ้าคงจะไม่คิดหนีไปหรอกนะ ข้าขอตัวไปก่อนนะ พวกเจ้าฝึกวิชากันไปก่อน อีกหน่อย เดี๋ยวพวกเจ้าก็เหาะได้แบบนี้แล้ว มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละ
ได้ครับ ท่านอาจารย์ ระวังตัวด้วยนะคะ
โชคดีที่ไม่มีใครเห็นข้า
และจากนั้นมา อี้เฟิงก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในสำนักอย่างสงบสุข
เฮ้ย ท่านพี่ใหญ่ ท่านคิดจะล้อเล่นกับข้าไปอีกนานแค่ไหนกันน่ะ ท่านทำถึงขนาด ทิ้งชีวิตเยี่ยงจอมยุทธอมตะ และก็แซงทำตัวเป็นสามัญชนคนธรรมดาเลยอย่างนั้นเหรอ
เมื่อวานซืน ข้าอุตส่าห์ใช้ไพ่ตายสุดท้ายของข้า ก็คือไพ่ยันวาบนั่น
แต่ว่าเขา อะชิว
อ่ะอ่ะนี่น้ำดื่มของเจ้านะ เจ้าหมอนี่ยังคงกลัวข้าอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ ข้าสงสัยว่าเขาจะยังคิดว่าข้าเป็นจอมยุทธอยู่แน่ๆเลย มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ การที่มีคนรู้สึกกลัวเรา ไม่เหมือนชายชราแล้วก็หญิงชราพวกนั้น ที่เขาค่อนข้างถ่อมตัวกับข้า พี่ชายอี้เฟิง ข้าเอาอาหารอร่อยๆมาให้ท่านด้วยแหละ เจ้าถ่อมตัวมากไปแล้ว และเจ้าก็เป็นศิษย์พี่ของข้านะ มันไม่ค่อยดีนักหรอก ถ้าเจ้าจะเรียกข้าว่าเป็นพี่ชายตลอดเวลา พี่ชายอี้เฟิงอ่ะสอนข้าเล่นหมากล้อม แล้วก็ยังสอนข้าแกะสลักแล้วก็เขียนหนังสืออีก เพราะฉะนั้นแล้วข้าต้องตอบแทนอะไรท่านบ้าง อีกอย่างหนึ่งท่านน่ะก็อายุมากกว่าข้าอีก ข้าจะรู้สึกสบายใจกว่าถ้าข้าเรียกท่านว่าพี่ชาย เจ้าก็คิดเหมือนกันใช่ไหมศิษย์น้องหวูเต๋า เออเออใช่ใช่ท่านพูดถูกแล้ว พี่ชายอี้เฟิง มานี่หน่อย มานี่สักครู่หนึ่งสิ
เออมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ข้าได้รับยาวิเศษมาจากท่านอาจารย์ ถ้าท่านกินมันเข้าไปแล้วก็ ท่านน่ะ อาจจะฝึกวิทยายุทธได้นะ
อ๋อ
แม่สาวน้อยคนนี้ แน่นอนว่านาง เป็นจอมยุทธฝึกหัดระดับสามที่อ่อนแอ จริงๆ ถ้านางกินมันเข้าไปด้วยตัวเอง มันจะดีกว่าไม่ใช่หรือไง แต่ว่านางกลับมอบมันให้กับข้า ไม่ได้หรอก เนี่ย มันสำคัญต่อเจ้ามากกว่านะ ในฐานะผู้ฝึกวิทยายุทธ พี่ชายอี้เฟิง ทำไมท่านใจดีกับข้าจัง การฝึกวิชาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้มีความสำคัญอะไรต่อข้าเลย สิ่งสำคัญสำหรับข้าก็คือการมีความสุขเท่านั้น ไม่แปลกใจเลยที่สาวน้อยคนนี้เดินเที่ยวเล่นอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะว่านางไม่อยากฝึกวิชานั่นเอง เอาละถ้างั้น ถ้ายาพิเศษนี่สามารถทำให้ข้าฝึกวิทยายุทธได้จริงๆแล้วก็
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ